สภาเกษตรกรจังหวัดพังงา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา จัดงานเกษตรแฟร์พังงา ครั้งที่ 9 ปี 2567 ภายใต้ชื่องาน วิถีพังงา กับศาสตร์พระราชาที่ยั่งยืน ในระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน 2567 ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกร สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม ปศุสัตว์ ประมง การผลิตสินค้าOTOP ผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างอาชีพหลักและอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ที่ยั่งยืนให้แก่เกษตรกร ภายในงานมีการแสดงนิทรรศการ วิถีพังงากับศาสตร์พระราชาที่ยั่งยืน การแสดงนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ มีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร อาทิเช่น ทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง มะพร้าวน้ำหวาน สะตอข้าว ยางก้นถ้วย ปาล์มน้ำมัน มังคุดทิพย์พังงา การประกวดสาวเกษตรประเภทสอง การประกวดธิดาเกษตรแฟร์ การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าทางการเกษตร การเสวนาในหัวข้อ ยกระดับปาล์มน้ำมันพังงาสู่มาตรฐานสากล และทิศทางยางพาราไทยกับมาตรการ EUDR